อยู่กับฉันโอ้โหเพลงกำลังมันเลยโอ้โหยี่โอ้โหรอบนี้มีมาทำไมเนี่ยถามจริงๆเอ้ยแต่ได้อยู่นะ
เออ
โอ้โหรอบโคตรสั้นดูดิ มีมาทำไมวะ
เออบ้านนี้รู้สึกแปลก
เฮ้ยโทเทมไฟข้างหน้า ปักใจไม่เห็นจริงๆเหรอ
ๆหมู่บ้านโคตรโล่งเห็นได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่ไม่แกะ ทำไมถนนกลางมาโคตรโล่งเลยอ่ะ
โล่งจริงๆเฮ้ยมีหนูด้วย เฮ้ยคิดเลดฟิลใส่ชุดไอ้นี่มาเหมือนกันเลยเฮ้ยลีเจียนปะเนี่ย
ไม่ใช่รูน
ลีเจียนลีเจียนลีเจียน
สวยสวย
เพลงโคตรมันโหแกะรูนนานจัดอะ
เนียนวะเนียนเนียน
แกะรูนนานจัด
เฮียเจอผม สวยเจ็ดสิบสองไปดีเจ็ดสิบสอง อุ้ยโอ้โหเพลง
เพลงโคตรมัน เฮ้ยลีเจียนมานี่ดิ เอาแล้ว
ไอตัวนี้เจ็ดสิบสองง่ายไอตัวนี้เจ็ดสิบสองง่ายพี่แทน
เจ็บสองง่ายเจ็บสองง่าย อือหือ จุกยังไงไม้อยู่ไหน
โอ้โห
ไม่เห็นมีไม้เลยมีแต่รถ
มาเยอะมาเยอะจะตายช้าง
โอเคมันวิ่งละ
เฮ้ยผมยังไม่โดนชิ่งเลยนะเมื่อกี้พี่แทน
โอเค ไปก่อนไปก่อนหนึ่งดิ
โอ้โหเกินเกิน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนโหเพลงโคตรมัน
มันต้องชิ่งสี่ทีแล้วล้มสี่ทีมัน <laughs> มันก็เจ็บหมดแล้วป่ะ
ก็นานอยู่ ทำไมมันอยู่แถวนี้วะ เฮ้ยเพลงมันจัด เอ๊ะทำไมมันอยู่แถวเนี้ย
<coughs>
โอเคหายไปแล้ว โทเทมไฟอะไรไม่รู้อะแต่เกิดมาเจอเลยอะ
อืมไม่ใช่รูนอ่ะ น่าจะเป็นตีแล้วไอ้นี้เปล่า มันกันไม้
ล็อกไม้อะ
ใช่ ไล่ด่าแถบอะ
ไล่ไปฝั่งนู้น บ้าน
เฮ้ยเจอเลย
บ้านไมเคิลคือบ้านไหนยังไม่รู้เลยบ้านนี้เปล่า
ไอ้เฮียเอ้ยให้กด skill check <laughs> โอ้โห
รัวๆนะ
ใช่
สวย
มาเครื่องเสร็จมาเครื่องเสร็จ ไม่ว่ะอ๋อมัน กำลังชิ่งมาผม โอ้โหรอบนี้ทำไมรอบรอบ้ยาวจังอะ
โอ้เครื่องจะเสร็จแล ว รอบสวยมากตรงนั้นอะ
เช็ค
มาหาฉันนะสิฉันเจ็บอยู่แล้วนะ
มันมันคือ
ยังจะตีอีกเหรอ ฉันเจ็บอยู่แล้วเธอยังจะตีอีกเหรอ
พี่แทนโอ้โห
รอบสวยรอบสวยรอบนี้ขอ <laughs> ไอ้ปักใจเออเออ
ไม่ไม่ไม่ยังยังยัง
กูล้มแน่เลยวะ
อย่างน้อยก็ไม่มีทานา โดนไล่อยู่เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันกระทืบทีเดียวแตกเลย
สองที
พี่แทน
ชอบรอบนี้ชอบรอบนี้ <laughs> พี่ชอบรอบนี้ อันน่าหลอกไฟ
โอ้โหไป
โอ้บัตรลัดขั้นสิบ
ไม่ให้ปั่นเสร็จกันเลยหรือไง
บัตรลัดขั้นสิบ
เออ
บัตรลัดเยอะจัด
อ้างนะอ้างนะ
บัตรลัดเยอะจัด เดินเร็วมากเมื่อกี้ โหรอบนี้แตกว่ะ
โอเค
ยังก่อนมะนุ่ม
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วขอยาวๆขอยาว
โหไม่มีไม้ปักใจ
ๆยาวๆยาวๆโอ
นี่ไง ลมไม้ลมไม้ล้มไม้ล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 มไม้โอ้โห
ลมไม้เกิน
ไม่น่างกไม้เลยว่ะ มีโก้พี่มีโก้
แมปตั้งใหญ่นะ
นั่นแหละวิ่งไปแม่งก็ตามตูดมาละ
มาหาผมว่ะ
ไปไปเดินไปเดินไปเดินไป
จะไล่
ไล่เพื่อน
<laughs> ไล่แท็ปเปอร์เนี่ยแหละ
จะวิ่ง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 ชิ่ง เออแท็ปเปอร์เป็นคริสเลนฟิลอย่างนั้นเหรอ กลับมาปักใจ
โอเค บ้านนี้สวยจัง
เออตีตีถังขยะ
โอเค
โอเค
เฮ้ยเหมือนบ้านจะจุกเด็กได้นะพี่แทน
ใช่เหรอยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
บ้านหลายๆบ้านเลย
ไปไหนไม่รู้นะ ไอ้รอบนี้ก็สวยนะเนี่ย
เอ้าโทเทมไฟ ให้มันตามผมมานี่หว่า
ข้างหลังเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยว่ามีอะไรบ้าง
แกะโทเทมไฟกันไม่สน สวยบล็อกให้หน่อยแล้วกัน ตู้
บล็อกให้หน่อยแล้วโอ้โหรอบนี้มีมาทำไมถามจริง รอบนี้ก็ไม่น่ามี เหมือนแบบใส่ไม้มาให้ครบๆไปงั้นวางๆไป ไม่ไม่ได้มาดูเลยว่า <laughs> จุกจริงไม่จุกได้เปล่า เนี่ยบ้านไมเคิลอุ้ยใต้ดินอยู่นี่ อ้าวมีเครื่องอยู่นี่วะ อย่าบอกนะลงมา
เพื่อนทำอะไร ไม่นะไล่แท็บเปอร์
แต้มจุกพี่เต็มว่ะ พี่โหดสองแมตติดแล้วเนี่ย
เอ๋
โอ้โหลงมาชัวร์ เรียบร้อยกูแตก
แตกไวไปเป้า เจ็บทุกคนเลยไม่ได้ฮิวเลยจาน
ตอนนี้จุกไม่ได้โอ้โหข้างบนมีเสาอีกเหลือจะเชื่อ
โอ้
แล้วเขาไปไหนวะน่ะ เอ้า ไม่เอาเฉย
แปดสิบ
เดิน เดินสวนกับพี่ห้องวีแล้วก็หายไปเลย
โอ้มาหาผมเนี่ยแหละ เหมือนมึงรู้อะเครื่องจะเสร็จ
<laughs> เดินสวนกับพี่ห้องวีแล้วก็หนีไปทิ้งไป
ไม่ไม่มา
ข้างบนบ้านไมเคิลจูไม่ได้เลยมีหน้าต่างอันเดียว
เสร็จ
ใครเขาร้องอยู่ข้างล่าง ใครเขาร้องอยู่รอบบ้าน
ฮันแน่โอ้โหทางตันโอ้โห เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ปั่นบ้านไมเคิลปั่นบ้านไมเคิลกับเพื่อนโอ้โหแต้มปั่นไม่มีเลยมีแต่แต้มจุก ขอนานๆขอนานๆ
ต้องการบล็อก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 
ต่อนานๆขอนานๆที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ต้องการบล็อกต้องการบล็อก ไม้รอบสวยๆที่พี่บอกที่พี่ใช้ไปแล้วนะ
โอเค
เอาเฮียมันชิ่งเหรอมันชิ่งทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
มันชิ่งเฉยเลยมันชิ่งเฉยเลย
โอ้โหชิ่งหมด ชิ่งหมดอีสปอร์ต มันไปหาพี่แดน
โอ้โหตรงนี้โล่งจัด
ลงจริง กลาง map มีไม้แค่แบบ แทบไม่มี
เอ้ามันชิ่งเฉย
คือมึงจะทำ quest เหรอหรือว่าจะแบบใช้ skill ใหม่ของลีเจียน
เออ เหมือนจะแบบ เอ้ย ชิบหายละ พี่ต้องฟื้นฟูไป มันจะตีห้าทีแล้วก็ทีทีทีเดียวล้มอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออมันตีห้าทีแล้วนี่มันมาหาผม อยู่ผม อันแน่โดน fake แท็กซี่ fake แท็กซี่
พี่เปิดประตูให้พี่เปิดประตูให้
เดือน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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พักใจไอ้พักใจ
เดือนเดือนเดือน มันไป
เรียบร้อยกูแตก
ยังยังมันชิ่งมันชิ่ง <laughs> มันชิ่งทำไมวะ กำลังไปเปิดอันเก่าเปิดอันเก่า
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ มีลูกเองมีลูกเองมีลูกเองเหมือนเห็นโทเทมไฟอยู่เมื่อกี้
โอเค
อยู่บ้านทางขวา
อ่าโอเคเพื่อนเปิดแล้ว
มีลูกเองมีลูกเองมีลูกเอง ยื้อให้หน่อยเพื่อนยื้อให้หน่อย โอเคแท็บไปสวย พี่จะวิ่งฝ่ามไปเลยพักใจดูนะ
เอ๋รอดู
ดูดูดู อื้อหือเป็นไง
<laughs>
โคตรเท่
รูนแม่งก็ยิ่งหายากๆอยู่
อยู่ทางบ้านขวาไอ้รอบที่เฟคแท็กซี่อ่ะ ที่พักใจเฟคแท็กซี่อ่ะ
อ๋ออ๋อได้ได้
เหมือนเห็นนะแป๊บ
แค่ธรรมดา
หนึ่งขีดไปมีแต่แต้มจุก ฮันแน่ไอ้แท็บมันล้อหลอก มันมีระเบิดว่ะ
<laughs>
แท็บมันมีระเบิดว่ะอันแน่
อ๋ออยู่หน้านั้นเลย
เนี่ยอยู่แถวนี้ปะ
ไหนอยู่ไหนพี่แดน
เหมือนเห็นแถวๆเนี้ย
เฮ้ยโอเคทำ quest กัน
เนี่ยโทเทมไฟนั่นแหละ
เออ ก็มาเดี๋ยววะ
แต่โทโทเทมแม่งเหมือนแบบว่าโล่งดีนะแบบ
เมื่อกี้ผมแกะไม่ได้อยู่ข้างๆแล้วแกะไม่ได้เฉยเลย
เหมือนแมปมันโล่งอ่ะ
ใช่
มันมองเห็นง่ายอ่ะ ไอ้แท็บก็ไม่ยอมออกนะ ปาระเบิดใส่ฆาตกรไปแล้วล่าสุด
<laughs>
ฆาตกรตาบอด
เออว่ะ
กลับมาหาวักจะ
มี มันเอาสามโทเทมไฟมาเลย
จะชิ่งเขาอยากชิ่ง
อุ้ยแต่มัน เฮ้ยตรงนี้แอบได้เหรอ
เอ้ยตรงนี้อย่างอย่างเถื่อนเลย <laughs> อันแน่ไอ้แท็บมันลีลาว่ะ อันแน่